สวัสดีค่ะ ชื่อไอค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ จบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เพิ่งได้ Thai Smile ไปค่ะ <laughs> ตอนนี้เรียนอยู่ Upper ค่ะ ก็ตอนที่ได้ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่า เขาประกาศทางคอแล้วหนูเปลี่ยนเบอร์ แล้วก็เลยแบบเฮ้ยทำยังไงดีเพื่อนๆใน Upper ก็แบบไอได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ก็แบบเฮ้ยตายแล้วตายแล้วเปลี่ยนเบอร์ทำยังไงดีไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นก็คือประมาณแบบสองสามทุ่มแล้ว แล้วก็แบบเฮ้ยจะโทรไปที่ไหนดีแบบ Thai Smile ไม่มีเบอร์โทรไป call center ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบคิดไม่ออกแล้วโอเคโอเคงั้นโทรไปหาพี่จีจี้อะไรเงี้ย แล้วก็เลยโทรไปบอกพี่จีจี้ว่าพี่จีจี้ทำยังไงดีหนูเปลี่ยนเบอร์อะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาโทรมาเขาต้องโทรหาไม่ติดแน่เลย ก็แบบตื่นเต้นมากตอนนั้นลนมากแต่สุดท้ายพออีกวันหนึ่งวันศุกร์ก็แบบ ติดต่อเขาได้ค่ะ ก็แบบค่อยโล่งใจแบบว่าเออได้ด้วยดีใจมากๆเลยแบบรอมานานมากค่ะ ขอบคุณพี่ๆขอบคุณอาจารย์ที่แบบว่าคอยให้คำปรึกษาค่ะ แล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องการไปตรวจร่างกายแบบว่าดูแลกันตลอดมาขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเค้กนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปี จบจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ตอนนี้ก็เรียนจบวิงแล้วเดือนรุ่นเดือนสิงหา พอพอได้ call ก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ ก็พอ พอได้จริงๆก็ใจสั่นทุกอย่างพ่อแม่บอกพ่อแม่พ่อแม่ก็ภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์อุ้ม แล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านที่สอนพี่ๆแอดมินที่ คอยช่วยเหลือตลอดเวลาค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่มี อาจารย์อุ้มโรงเรียนอาจารย์อุ้มก็คงไม่สามารถติดปีกได้ค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ